เดียวพอ
สวัสดีครับ เอฟ ซี เอาลุยเลยไหม
มาเลย
ลุยเลยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะ ยิงกันต่อตรงนี้เลยเนาะ
ดี เยอะดีเยอะนะตรงแถวนี้ ดีเยอะมันจะพับมาแบบนี้
อืม
หัวเลยบ้าไอ้ฮะ
นี่สายเลยปะ
เดี๋ยวกล้องไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เอฟ ซี
แต่ต้องน่ากลัวเลย
กล้องก็ อยู่ตรงนี้นะกล้อง เอาทุกคน เอาแผ่นสังกะสีมาเลย
เดี๋ยวจะยิงแน่นคนนี้ก็พับมาเลยแยงกันมาคนนี้ มันมีข้อดีหลายอย่างนะเอฟซีนะ การสาดแล้วก็การ
อืม
ไอ้คานผูด้วยนะครับผม
อ่ะกัปตันเอามาเลย
ก็จะบังไอ้คานด้วยไอ้เสาด้วยนะเอฟซี
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเอาแผ่นมายิงตัวนี้ก่อนนะ เอฟ ซี ก่อนที่จะย้ายนั่งร้านเนาะ
บังไอ้คานด้วยไอ้ตรงด้วย
เพราะว่าถ้าเราย้ายนั่งร้านแล้วมันจะทำงานลำบากอันนี้
ส่งแผ่นให้พี่นายอีก
ไม่ออกบ่
อยู่คุณซุน
ได้อยู่เนาะ
ด้านบนนู้นนะ
เดี๋ยวให้กัปตันนะยื่นใช่ไหมกัปตัน อ่ะผมก็ไปซื้อนี่ใน เอฟ ซี เมื่อกี้นี่น็อต หัวดำมามากล่องหนึ่งนะฮะร้อยเดียวนะ เอฟ ซี หนึ่งกล่องกล่องละร้อยนะ
เดิบเดินเรื่องอีก
อ่ะก็ทุกครั้งที่ไปซื้อก็จะขอบิลเพิ่นมาอยู่เป็นน็อต
ละงานที่
หัวดำนะ เอฟ ซี สำหรับยิง ไม้โดยเฉพาะเนาะ ยิงอย่างอื่นก็ได้อยู่แต่ว่ามันยิงไม้แล้วมันจะดีกว่า
อ้าววันทูฟอระวังบาดมือด้วย
เดี๋ยวเช็คก่อนมันข้างไหนเป็นข้างไหน
เอาไหม เดี๋ยวนี้
รับสิตา
ทุเรศทุเรศแต่ว่า
เดี๋ยว ถูถูแล้วเหรอ
เอา
ถูยังนี่ มาอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออเนี่ยทุเรศ
เอออ่ะโอเค
รับขึ้นไปก่อนนะ
เดี๋ยวอ่ะ
รับได้ไหมปล่อยนะ
เดี๋ยว
อ่ะ
ถอยถอยนั่น
ถอยถอย
แอนฉัน
เดี๋ยว
แอน
เอา
แม่ได้ไปเอาที่ได้วางทางกันที่ได้
ยิงเลย มือตบไปยิงเลย จะจับไป
โอเคนะ
อะไรโจอลูซิงกี
อืม
ระวังนะระวังอย่าเข้ามาใกล้
เจ้าเป็นงู
เฮ้ยยิงโดนเลยวะ มันไม่เข้าเลย
อันตรายได้
โดนเลยวะ
ยิงใส่หัวน็อตหรือเปล่า
ยิงเท่กัน
มันมีหัวน็อตที่เขาไว้นั้นเสาอยู่ เดี๋ยวดูใหม่
เออ
อาการก็ก่อนด้วยเลย
ว่าเออห้ามสมมุติเบอร์ เออเรียนนะ
โอ้มันไม่เข้านะหัวแบบเมื่อกี้เนาะ
โอเคแฮะ
อะไรยิงเลยได้อยู่ ตบแนวได้แล้ว
เซม เซมานี่บ่ นี่ก็ได้อยู่นี่
ยิงเยอะนะตัวนี้ยิงเยอะนะตัวนี้
ฮะ
ยิงเยอะนะแถวนี้
แต่นี่บ่
จะพับ
เลื่อนเลยไหมนั่งร้านเลื่อนเลยไหม
เดี๋ยวยิงยิงตัวนี้ก่อน
ดีๆมาไอ้ดีๆดีๆที่
ได้ครับ
เออนั่นแหละ
โจ๊กทุ่มมือโจ๊กโอเค
ดีๆนะครับนั่งร้านไม่ได้มัดเชือก
เออ เออเออยิงแถวเข้ามาเลยเลยพับได้
ครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ขึ้นไปดูด้านบน
นี่เลยเนาะติดๆกันเลยเนาะ
อืม อืม
อืม จะได้พับแบบมันไม่ไม่งอตรงนี้เนาะ
อืม ใช่
ไม่รู้มองเห็น
เนี่ย
อืม
ติดๆกันเลยเนาะ
อืม
หาดีไหม
เนี่ย ดีป่ะ
ดีดิ
กันกันเสาด้วยกันเสาพุด้วย
อ่าเดี๋ยวเสาผู้
วางแผนได้อยู่
อ่าฮะมิดทุกทุกตัว น็อตหัวน็อตที่ผมยิงมิดตลอด
ยอดเลย
มิดเลย เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม่ได้นะนี่
เพราะว่าผมใช้ สว่านที่มัน ระบบมันจะมีปรับอยู่ตรงนี้สำหรับยิงไปแล้วมันไม่ตัดอ่ะนะ ถ้ามันมันถึงจุดของมันมันจะตรักตรักใช่ไหม มันจะปรับ มันมันจะไม่เข้าแล้วนะ อันนี้เห็นไหมสังเกตดูมันมันไม่ดับเลยถ้าเกิดเราไม่ปล่อยมือน่ะ มันจะเข้าเรื่อยๆจนหัวน็อตขาดเลย
นี่ ปิดงาน
เห็นไหม
เดี๋ยวอ้อมไปตั้งต่อ
เดี๋ยวต้องยิงตัวนี้สักอันหนึ่งยิงใส่เหล็กก่อน
จัดไปครับ
ใน เอฟ ซี เดี๋ยวมีมีมีหัวน็อตยิงใส่เหล็กนี่
ยอดมากเลย
นะผมก็เตรียมมาหมดแล้ว
โอ้เยี่ยมมากวางแผนได้ดี
โอ้เสียวอยู่เนาะ
ระวังนะนั่งร้าน
บัดอายแล้วมาอุ่นเจาะได้ที่ไหน
ว่าทีนี้พับย้ายหน้าร้านก่อนนะย้ายหน้าร้าน
อย่าอย่าดันเยอะด้วยนั่งร้านมัน นั่งร้านไง
เฮ้ยเหมือนแบตจะหมด โอ้เหมือนแบตจะหมด
โอ้
โอ้โหกำลังชมอยู่เลยเมื่อกี้ เรียนหมดเลย
มีเปลี่ยนไหม
เอ๊ะตัวใหญ่หรอ
เบ็ดมีหรือเปล่าไม่รู้
เอ๊ะตัวบิ๊กหรอ
หมดเลยเอาตัวนั้นมาเปลี่ยนให้ยิง อันนี้ก่อนให้มันเสร็จก่อนนะ
พี่กิจะพูดแซงที เราเป็นเจาะได้นางรามที่ไหน
เออ
อยู่เสร็จก่อน
เอาให้มันเสร็จก่อนเนาะ
อืม
มันคาอีกนิดเดียวมันจะเสร็จแล้ว อืม
อืม
อืมแรงไม่ค่อยมีเลยเธอว่าแต่ละตัว
เอาเอาพิยักเลยเหรอ
เบ็ดมาแล้วครับ
แบตมาแล้วเหรอเปลี่ยนหน่อย
สังกะสีไม่หล่นเนาะ
ก็ ย้ายหน้าร้านนะ
โอเค เอฟ ซี มาทานมาทาน น็อตเยอะขนาดนี้แล้ว
ย้ายมาย้ายมาเพราะว่ายังย้าย
นี่เดี๋ยวมัดให้
มัดใส่อะไร เอาลงไปเปลี่ยนเลยดีกว่าไหม
เอาลงมา
เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปพอดีนะ
เดี๋ยวพี่ทำ
นะเอฟ ซี
เบ็ดก่อน
เดี๋ยวจะได้ย้ายนั่งร้านด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคครับพี่น้องนะข้างล่างเป็นไงบ้างดีไหม
โอเค
สวัสดีครับผม เดี๋ยวย้ายนั่งร้าน เอฟ ซี สวัสดีครับ เอาเอา